สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันเสาร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กัน หลายคู่วันนี้เลือกฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับเกมเปิดฤดูกาล มาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมระหว่างมาเธอร์เวลเจอกับลอสเคาน์ตี้ซึ่งถ้าดูชื่อชั้นกระดูกบอลก็จะบอกว่ามาเธอร์เวลดีกว่าเยอะนะครับมาเธอร์เวลเล่นในสกอตติชลีกครับเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเสมอพาสติกไป ศูนย์ศูนย์ นะครับเนี่ยที่ลอสเคาน์ตี้เองเปิดบ้านเอาชนะสเตอร์ลิงอันเบียนไปได้ สามศูนย์ นะครับคู่นี้ถ้าดูความพร้อมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีนะครับทั้งสองทีมนั้นเล่นในฟุตบอลถ้วยลีกคัพมาทีมละ สามสี่ เกมแล้วนะครับแต่ว่าถ้าดูผลงานก็ต้องบอกว่าลอสเคาน์ตี้ทำได้ดีกว่านะครับวันนี้มาเธอร์เวลนะครับมีชาคิรีโรบินสันนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับในขณะที่แฮร์รี่พาตันนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนวันนี้ยังไม่พร้อมลงสนามนะครับส่วนลอสเคาน์ตี้นะครับวันนี้มีโรเนนเฮลนะครับแล้วก็แจ็คกรีฟยืนเป็นคู่กองหน้านะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นบอลที่ออกได้ทุกหน้านะครับไม่ว่ามาเธอร์เวลเองจะได้เปรียบเล่นในบ้านแต่อย่างที่บอกนะครับฟอร์มในช่วงปรีซีซั่นแล้วก็เล่นในฟุตบอลถ้วยสกอตติชลีกครับดูว่าลอสเคาน์ตี้นั้นทำได้ดีกว่านะครับวันนี้ทีมเยือนที่กำลังเล่นในฟุตบอลถ้วยได้ดีมีโอกาสที่จะบุกมาแบ่งแต้มได้นะครับเพราะวันนี้เชียร์ลอสเคาน์ตี้ไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายซัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ